สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่เพจ Facebook เซียงกงสระบุรีนะครับ หรือ YouTube Channel นะครับเซียงกงสระบุรีนะครับ ช่องทางใหม่ใน TikTok ก็มีนะครับเซียงกงสระบุรีนะครับ search ดูได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับหัวเก๋งยอดฮิตนะครับ มากี่ทีก็หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นหัวที่สวยและเป็นตำนานนะครับ เอาละวันนี้พิเศษหน่อยมีหัววิกเตอร์ห้าร้อยด้วยนะครับ เราจะให้ดูงานของเรานะครับ อันนี้คือหัวเก๋งคัดเกรดพรีเมียมนะครับของที่ร้านนะครับ มาที่ตัวซ้ายสุดเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็น Hino เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ หัวหกล้อดำนะครับ ตัวนี้กันชนมาครบนะครับ เรายังไม่ได้ประกอบให้ทุกท่านนะครับ ของเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้คัสซีเจ็ดสิบห้านะครับ ใครที่มี Hino เค เอ็ม นะครับ Super เสียนะครับ หรือ เอฟ ซี สี่ เจ นะครับ ใส่ได้ทันทีไม่ต้องดัดแปลงนะครับ คัสซีตรงรุ่นนะครับ เป็นหัวหกล้อดำที่ ต้องบอกว่าสวยที่สุดแล้วนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ชาว Hino หกน็อตนะครับ ยางแปดยางเก้ามาจัดไปได้เลยครับ confirm นะครับจากแอดมินนะครับไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ดูงานของเรานะครับ เหมือนได้ป้ายแดงกลับไปเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งที ใช้ยาวๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหัวเก๋งคัดเกรดที่เซียงกงสระบุรีของเรานะครับ นี่ครับให้ดูภายในครับ ประตูไม่มีสักรอยเลยนะครับ อ่า ให้ดูที่หน้าปัดนะครับ งานพวงมาลัยนะครับ หัวญี่ปุ่นอุปกรณ์ครบๆนะครับ สายไฟครบทุกอย่างครบนะครับเบาะครบ นะครับ ขออภัยหากมีช่วงเวลาที่ภาพมืดไปนะครับ อ่า เบาะสวยๆเลยครับ เกียร์ธรรมดานะครับขวัญใจสำหรับใครทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะใช้เครื่องตัวไหนอยู่ก็วางได้นะครับตัวนี้ ดับเบิลยู โอ สี่ ดี ก็วางได้นะครับ เจ โอ ห้า วางได้หมดนะครับ นี่นะครับ นี่คือหัวเก๋งคัดเกรดของที่ร้านนะครับที่ร้านเรามีทุกเกรดทุกสภาพให้ทุกท่านได้เลือกใช้นะครับ มาที่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เมกานะครับ ตรงรุ่นบ้านเราใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องถ่างคัสซีใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีดีดหน้าให้ครบนะครับ ประตูทึบตรงรุ่นบ้านเราเลยนะครับ ใครอยากได้รถห้างสวยๆนะครับ จัดไปครับ รุ่นนี้นะครับ วางแทนซูโม่ไฮเทคนะครับ เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบแปด ได้ทั้งหมดไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่มาเลือกมาชมมาใช้ได้นะครับ ที่ร้านเรามีตั้งแต่หัวสภาพเดิมๆนะครับ หัวสภาพคัดเกรดนะครับ และหัวป้ายแดงแบบนี้นะครับ มีทุกสีให้ทุกท่านได้เลือกใช้นะครับ อ่า ดูข้างหลังครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ งานดีๆแบบนี้ มีที่เซียงกงสระบุรีเท่านั้นเท่านั้นนะครับผม สินค้าแล้วเราจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ เหนือจรดใต้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นหัวสิบล้อนะครับ จะกว้างกว่าคันเมื่อกี้นะครับ เหมาะสำหรับรถบ้านเรานะครับ ที่มีคัสซี แปดสิบสอง หรือ แปดสิบเจ็ด นะครับ ใส่ได้ทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องเขียนแบบใดๆทั้งสิ้นนะครับสติกเกอร์ครบนะครับ นี่นะครับ เหมือนรถห้างเลยครับ โลโก้ครบนะครับ กันชนมีนะครับตัวนี้ นี่เลยครับ มาถึงงานใหม่ของที่ร้านเราครับ เข้ามาแล้วครับ Hino Victor นะครับ นี่ครับ ใครใช้รุ่นเดียวกับ Hino Mega ตะกี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ อย่างที่บอกครับ เค เอ็ม นะครับ ไม่ใช่ครับ ขอโทษครับ Sumo นะครับ เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบแปด นะครับ High-Tech นะครับ Mega ห้าร้อย นะครับ มาเปลี่ยนเป็น Victor ได้เลยครับ ต้องบอกว่าตัวนี้สวยจริงๆครับ อยากได้รถห้างในราคาไม่แพงต้องจัดตัวนี้แหละครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ ใหม่สุดๆแล้วครับ นี่คือวิกเตอร์ของที่ร้านนะครับ ให้ดูงานด้านหลังครับ ตัวนี้ประตูไม่โชว์ขาอ่อนตรงรุ่นบ้านเราด้วยครับ นี่นะครับ สินค้าคัดเกรด ศูนย์รวมหัวเก๋งนะครับที่ร้านเรานะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับตอนนี้ HINO VICTOR ตัวนี้พิเศษนะครับ มาใหม่สวยๆนะครับ วางได้ทุกเครื่องยนต์นะครับ เจ โอ แปด ใครใช้อยู่นะครับ เจ โอ แปด อี นะครับ เจ โอ เจ็ด อี นะครับ หรือจะเป็น พี สิบเอ็ด นะครับ เอ โอ เก้า ซี นะครับ ตัวนี้แหละครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ เซียงกงสระบุรีจัดให้ครับแผ่นยางตรงรุ่นครับ มากี่ทีก็หมดนะครับ แนะนำยืนยันสภาพตามนี้ให้เลยครับจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าชาวเชียงใหม่ชาวยะลานะครับ ลูกค้าประจำของเรานะครับ สั่งเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องขึ้นมาดูให้เสียเวลาครับ ยืนยันด้วยความ น่าเชื่อถือของเซียงกงสระบุรีครับ ยืนยันตามคลิปนี้เลยครับ มีมาไม่เยอะนะครับตัวนี้ ใครรีบนะครับจะมาดูที่ร้านก็ได้นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ ให้ดูกันอีกทีครับ ไฟครับยังใหม่เลยครับ โลโก้ครบนะครับ สวยจริงๆครับ เอาละ ตอบสนองทุกความต้องการต้องการของลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ร้านเราฮีโน่มีทุกรุ่นนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ รุ่นอื่นเราก็มีทุกรุ่นนะครับหัวคัดเกรดพรีเมียมแบบนี้เรามีทุกรุ่นนะครับ ลองแวะมาเลือกมาชมได้ครับ ใหม่กิ๊บกิ๊บเลยครับ สินค้าร้านเราทุกตัวมีรับประกันนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เซียงกงสระบุรีเท่านั้นครับผมแล้วพบกันครับ